DJI สาขา Fashionisland สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวโดรน DJI Neo กับแอปพลิเคชัน DJI FLY ตัวนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเช็คตัวแบตเตอรี่จากตัว DJI Neo โดยการกดที่ปุ่มด้านล่างนะคะ แบบนี้ 1 ครั้งนะคะ จะขึ้นเป็นสถานะแบตเตอรี่นะคะ 25 50 75 100%นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็วิธีการเปิดตัวโดรนนะคะ ให้กดปุ่มเดียวกันนะคะ โดยการกดปุ่ม 1 ครั้งสั้น แล้วก็ 1 ครั้งยาวค้างไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเปิดตัวโดรนแล้วค่ะ ส่วนมือถือของเรานะคะ วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน DJI FLY นะคะ แนะนำว่าให้เปิดในเรื่องของ Wi-Fi Bluetooth แล้วก็ Location ไว้นะคะ 3 ตัวที่เราต้องเปิดนะคะ เมื่อเราเปิดตัวโดรนแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันแล้วนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ Quick Transfer หัวข้อตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวเจอตัว DJI Neo นะคะ ก็จะขึ้นเป็นฟังก์ชันแบบนี้ค่ะ ให้เรากดเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็รอเชื่อมต่อสักครู่นะคะ กดเข้าร่วมได้เลย รอตัวโดรนเชื่อมต่อสักครู่นะคะ เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะคะ หน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือจะมีเมนูต่างๆ เพื่อให้เราเลือกใช้งานนะคะ มีการควบคุมด้วยตัวเองก็คือเป็นการดึงจอยสติ๊กขึ้นมานะคะ ก็คือจะมีขึ้นบินอัตโนมัติตรงนี้ก่อนนะคะ ให้กดค้างไว้เพื่อขึ้นบิน แล้วก็จะมีจอยสติ๊กเอามาไว้ให้เราใช้ control เดินหน้าถอยหลังสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาหรือว่าปรับความสูงขึ้นลงนั่นเองนะคะ ส่วนเมนู Quick Shot จะอยู่ด้านล่างนะคะ จะมีโหมดติดตาม โหมด Dronie โหมด Cycle โหมด Rocket แล้วก็โหมด Spotlight นะคะ โหมดสุดท้ายจะเป็นโหมด Custom ที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นฟังก์ชันอะไรนะคะ โดยการตั้งค่าของเรานะคะ สามารถกด Setting ตั้งค่าตรงปุ่มทางด้านซ้ายมือตรงนี้ได้ค่ะ โหมดการติดตามนะคะ โหมดแรกนะคะ จะมีระยะการติดตามใกล้กลางแล้วก็ไกลนะคะ ระยะใกล้ก็คือ 2 เมตรค่ะ ระยะกลางก็คือ 4 เมตร แล้วก็ระยะไกลจะเป็น 10 เมตรนั่นเองค่ะ ความสูงของการติดตามนะคะ ก็จะมีระดับต่ำกลางแล้วก็สูง ต่ำจะอยู่ระดับหัวเข่านะคะ กลางจะอยู่ในระดับของหน้าอกนะคะ ส่วนสูงก็จะอยู่สูงกว่าเหนือหัวแบบนะคะจานี้ตัวนี้จะไม่สามารถ setting ความสูงได้ แต่ว่าจะสูงกว่าหัวแบบอยู่ประมาณ 10 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ส่วนโหมดถัดมานะคะเป็นโหมด Dronie Dronie ก็จะมีการถอยออกไปนะคะ ในแนวระนาบหรือว่าเฉียงขึ้น 45 องศา เราสามารถเซตจากตรงนี้ได้นะคะ การออกไปถอยออกไปนะคะ จะเซตได้แต่ 2 เมตร 4 เมตร 6 เมตร แล้วก็ 10 เมตรนะคะ ความสูงก็แล้วแต่ลูกค้าเซตได้เลยนะคะ ส่วนโหมดถัดมานะคะจะเป็นโหมด Cycle Cycle ก็คือจะบินเป็นวงกลมนะคะ มีระยะรัศมีอยู่ที่ 2 เมตร 4 เมตร 6 เมตร 10 เมตร แล้วก็ 20 เมตรนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น Rocket ค่ะ Rocket จะบินได้แบบ 2 แบบนะคะ ก็คือบินดิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ทิวกล้องลงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดหมุนหรือว่า spin แบบนี้ได้นะคะ ตามคลิปวิดีโอ ถ้าอยากให้โดรนบินขึ้น ทิวกล้องลงแล้วก็หมุน spin แบบนี้นะคะ ให้เปิดโหมดการหมุนตรงนี้นะคะ ความสูงเซตได้สูงสุดก็คือ 10 เมตรนั่นเองนะคะ ถัดมาสปอตไลท์นะคะ สปอตไลท์จะเป็นการส่องตามนะคะ หมุนตามใช้กล้องหมุนตามนั่นเอง แต่ตัวโดรนจะอยู่ที่จุดความสูงที่เรา setting ไว้นั่นเอง และโหมดถัดมานะคะ โหมดสุดท้ายก็คือเป็น Custom Mode นะคะ Custom Mode สามารถเลือกได้ทั้งหมด 3 โหมดนะคะ มีโหมดแรกเป็น Helix Helix จะเป็นการหมุนแบบก้นหอยนะคะ ในวงระยะใกล้ก่อนออกหมุนไกลนะคะ เป็นวงกลม บูมเมอแรงจะเหวี่ยงเป็นวงรีนะคะ ก็จะมีรัศมีในการเหวี่ยงสูงสุด 20 เมตร แล้วก็โหมดสุดท้ายนะคะจะเป็น Direction Track Direction Track จะคล้ายๆโหมดติดตามนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังตาม โหมดติดตามจะติดตามผ่านทางด้านหลังนะคะ เวลาที่เราเดินเข้าหาโหมดติดตามจะไม่ได้ถอยหลัง แต่โหมด Direction Track ก็จะถอยหลังตามไปด้วย อันนี้ข้อควรระวังถ้าเกิดว่ามีสิ่งกีดขวางนะคะ เวลาที่เราเดินเข้าหานะคะ เว้นระยะห่างในเรื่องของสิ่งกีดขวางไว้ด้วยค่ะ แล้วก็เวลาที่เรายืนอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะ ตัวโดรนเขาก็จะบินเข้ามาเพื่อที่จะลงจอดนั่นเองค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้จะเป็นฟังก์ชันของการใช้งานตัวโดรน Neo นะคะ ก็จะเป็น Quick Shot ทั้ง 6 โหมดนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นการขึ้นบินผ่านแอปพลิเคชันนะคะ เรามาเลือกที่หัวข้อควบคุมด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้แล้วก็กดขึ้นบินอัตโนมัติได้เลย เราสามารถที่จะบินขึ้นลงบนมือได้นะคะ แบบนี้ แล้วก็กดค้างไว้ที่โหมดขึ้นบินอัตโนมัติ แบบนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมีในเรื่องของตัวจอยสติ๊กเอาไว้ให้เราควบคุมนั่นเอง สามารถที่จะเดินหน้าได้นะคะถอยหลัง สไลด์ซ้ายหรือขวา แบบนี้นะคะ หมุนซ้ายขวา ปรับขึ้นลง หรือว่าสามารถลงบนมือแบบนี้ได้ แล้วก็ถัดมาค่ะเมนู Quick Shot นะคะ ที่เราสามารถเลือกได้ทั้ง 6 โหมดตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ตัวการติดตามนะคะ เป็นการยกตัวอย่างการติดตามเราเลือกเป็นหัวข้อติดตาม แล้วก็กด start ได้เลย แต่ก่อนจะกด start นะคะ แนะนำให้หันตัวโดรนเข้าหาวัตถุที่เราจะติดตาม นั่นก็คือใบหน้าของเรานั่นเองแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บก็สามารถกด start ได้เลยนะคะ โดรนจะติดตามในความสูงแล้วก็ระยะที่เราเซตไว้นะคะ ถ้าเกิดมีการเดินนะคะ โดรนก็จะบินเข้ามาหา แบบนี้เอง แต่เวลาที่เราเดินเข้าหาเขานะคะ ตัวโดรนจะไม่ได้บินหนีออกไปเหมือนฟังก์ชันของ Direction Tag นะคะ โอเค ทีนี้ถ้าจะหยุดในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ กด stop ได้เลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะลงสามารถที่จะลงบนมือโดยการวางมือแบบนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการขึ้นลงบนมือแล้วก็ทำฟังก์ชันแบบนี้ได้เลยนะคะ ส่วนโหมดอื่นๆก็เช่นกันค่ะ สามารถที่จะเลือกโหมดต่างๆ ผ่านตรงนี้แล้วก็กด start ได้เลยนะคะ และถัดมาค่ะ ตัวการ transfer ข้อมูลนะคะ จะอยู่ในหัวข้ออัลบั้ม ก็กดไปที่อัลบั้มได้เลยนะคะ ก็จะมีวิดีโอที่เราบันทึกกันเมื่อกี้นะคะ ถ้าต้องการที่จะดาวน์โหลดนะคะ ก็กดดาวน์โหลดจากตรงนี้ได้เลย เป็นวิดีโอที่เราบันทึกเข้าไปนั่นเอง และโหมดต่อไปนะคะที่จะแนะนำก็คือคำสั่งด้วยเสียงนั่นเองค่ะ เมนูจะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านข้าง สามารถที่จะ start คำสั่งด้วยคำสั่งว่า hey fly แล้วก็ตามด้วยฟังก์ชันที่เราจะใช้งานนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากตรวจสอบคำสั่งสามารถกดเข้ามาดูแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีคำสั่งต่างๆ ที่เราสามารถที่จะคุยกับเขาได้ อย่างเช่นเราจะใช้เป็นฟังก์ชันติดตามนะคะ ให้ยกตัวโดรนขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็เลือกไปที่คำสั่งเสียง Hey Fly follow แค่นี้เองนะคะ ตัวฟังก์ชันการทำงานก็จะเริ่มได้เลย อันนี้ก็จะ record วิดีโออยู่นะคะ ถ้า stop stop เหมือนเดิมนะคะ กด stop แล้วก็สามารถเอามือไปวาง เพื่อที่จะ landing แบบนี้ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ทั้งหมดจะเป็นการใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน DJI FLY นะคะ ไปลองเล่นกันดูค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ DJI สาขา Fashionisland สวัสดีค่ะ